เทคโนโลยีต่างๆที่ ใส่มาในรถยนต์ Mercedes-Benz เนี่ย เรียกว่าแบบแทบจะจำไม่ได้เลยนับไม่ถ้วนเลยนะแล้วก็ทุกครั้งที่มีการแนะนำ S-Class นั้นต้องยอมรับว่า จะมีสิ่งใหม่ๆเป็นครั้งแรกเสมอนะครับให้เราได้รู้สึกว่า โลกในอนาคตเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์เรื่องของ อุปกรณ์ต่างๆเทคนิคต่างๆเรื่องของ ฟังก์ชันที่แปลกใหม่ทำงานได้ล้ำกว่า รถยนต์อื่นๆนะครับแน่นอนคนที่จะให้ความรู้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ Mercedes-Benz S-Class ใหม่เนี่ยอย่างลึกซึ้งเป็นใครไม่ได้นะครับนอกจากคุณอัดบุญยประสิทธิ์นะครับผู้จัดการทั่วไปฝ่ายการตลาดและสื่อสารองค์กร Mercedes-Benz ประเทศไทยนะครับไปพบกับคุณอัดเลยครับ สวัสดีครับคุณอัดครับ ขออนุญาต
สวัสดีครับพี่กุ้งสวัสดีครับ
เรียกคุณดอมแล้วกันนะครับ
ครับผม
ก่อนเข้ารายการเนี่ยผมบอกคุณดอมแล้วว่า ต้องแบบทำ ญาติพี่น้องของ Mercedes-Benz S-Class มาให้ด้วยทำการบ้านมาให้ด้วยวันนี้ท่านผู้ชมคุยกับคนหนึ่งที่รู้เรื่อง Mercedes-Benz ดีที่สุดในประเทศไทยนะครับแล้วก็แน่นอน
อยากนะครับ
วันนี้หัวข้อของเราคือ S-Class ใหม่ เริ่มต้นยังไงดี S-Class เนี่ยมันเป็นอักขระหรือว่าเป็น สัญลักษณ์ของความสำเร็จของคนรวยเนาะ ผมก็
คือจะเรียกอย่างนั้นเนี่ยเป็นภาพที่เรียกว่าอะไรทุกคนมอง S-Class เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย S-Class ก็ถือว่าเป็นรถไซส์ใหญ่ที่อยู่ใน Luxury Segment เนี่ย ที่ขายดีที่สุดในโลกแหละนะครับถ้าเทียบกับคู่แข่งของเขาแล้วเนี่ย S-Class ก็ขายดีที่สุดในโลกเพราะฉะนั้นคนก็จะมองว่า S-Class เนี่ยเป็นภาพลักษณ์ของความสำเร็จ แต่จริงๆถ้าย้อนไปแล้วเนี่ย S-Class เนี่ยเป็นต้นกำเนิดของ Motorsport นะ
จริง
เพราะว่า AMG เนี่ยตอนที่ทำรถแข่งก็คือ modify จาก S-Class เข้ามาไอ้ตัวคันสีแดงที่คนเขาเรียกว่า Red Pig ครับไอ้ที่เอาไปชนะ 24 hours ไม่ใช่ชนะหรอกได้ที่ 2 24 hours ตอนที่ AMG เนี่ยยังไม่ได้เป็นบริษัทของ Mercedes-Benz ดีเนี่ย เป็นต้นกำเนิดของ performance car ของ Benz ในยุคต่อมาเนี่ยเริ่มต้นด้วย S-Class เพราะฉะนั้นคือนอกจากมันเป็นรถที่คนมองว่าเอ้ยเป็นรถผู้นำระดับโลกระดับประเทศใช้เนี่ยจริงๆแล้วมันมี background ความเป็น motorsport อยู่ด้วยนะ S-Class เพียงแต่คน ไม่ค่อยรู้กันเท่านั้นเอง
เพราะว่าในระดับย้อนหลังไปไม่ว่า gen ผม gen ก่อนหน้านี้ตั้งหลาย gen นะ gen พี่ใหญ่ด้วยซ้ำไป เรารู้จัก S-Class ก็เป็นนี่แหละ ผมเคย มีผู้ใหญ่ที่เคารพอยู่คนหนึ่งนะ มีครั้งหนึ่งผมทำข่าวใหม่ๆหลายสิบปีแล้ว เขาก็บอกว่า
ครับ
นี่คือ เป้าหมายของเขาอย่างหนึ่งก็คือว่า มี S Class ในครอบครอง แล้วจะถือว่าหนึ่งในเขาเรียกอะไรนะ ผู้ที่สำเร็จที่สุดในวงการธุรกิจนะ นานมากเลยนะโอ้โหหลายสิบปีแล้วนะผม เริ่มทำข่าวใหม่ๆ ตอนนั้นยังไม่รู้จักเลยว่า ใครเป็นใครนะเอาเราไม่ว่าคุณ S Class นิดนึงย้อนหลังได้ไหมเอาแบบนี้ ผมอะ
ย้อนหลังจริง ๆ แล้วเนี่ย S Class เนี่ยถูกแบ่งเป็นช่วงๆแหละ คือ S Class จริงๆเนี่ยถ้าจะนับเนี่ยมันต้องนับประมาณรุ่นที่เขาเรียกว่ารุ่นจัมโบ้อะฮะพี่ ไอ้เบนซ์ที่เราเรียกว่าเบนซ์จัมโบ้อันนั้นน่ะถึงจะเป็น S Class ตัวแรกนะครับ จริงๆ ถ้าจะนับที่เราเรียกว่า S Class ไอ้ตัวเบนซ์จัมโบ้อะคือ S Class ตัวแรกแต่ถามว่าถ้าย้อนไปต้นกำเนิดของไอ้รถโมเดลเนี้ยที่ทำมาเพื่อ segment นี้มันย้อนไป100กว่าปีแล้วนะครับ โดยโปรไอ้โมเดลแรกเนี่ยผมก็ดูโพยไปเลยว่าตั้งแต่ปี 1903 ประมาณนั้นเลย แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยมันจะถูกพัฒนามาเรื่อยๆ แล้วก็พอที่มาบอกเนี่ยก็คือเริ่มประมาณปีสักประมาณปี 50 เนี่ย มันจะเริ่มมีคำว่า S มาใส่ ถามว่ามีคำว่า S เนี่ยมาใส่ก็เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับเป็นตัวถังที่ใหญ่พิเศษ S มาจาก Special ง่ายๆเลยเอาแค่นั้นเลยนะครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนว่า S มาจากชื่อใครหรือเปล่าอะไรอ๋อไม่คือ S นี่คือแบบเป็น Special แหละ ก็คือเป็นรถที่ใหญ่พิเศษ ก็เลยเป็นตัว S แล้วก็พอพัฒนามาเรื่อยๆ พอมาเป็นเบนซ์จัมโบ้อะไรเนี้ย ก็เลยเริ่มมาเรียกเขาจริงๆว่ามันเป็น S Class นะครับ ถามว่าข้อ สำคัญหรือว่า ใจความสำคัญของ S Class ที่มีกับ วงการรถยนต์หรืออุตสาหกรรมยานยนต์ก็คือ S Class เนี่ยคือต้นกำเนิดของระบบหลาย ๆ ระบบที่มีใช้ในรถยนต์ในปัจจุบันนะครับ ไล่มาตั้งแต่เรามี Air Suspension ตั้งแต่ปี 6 กว่าและปี 65 นะครับ เราเป็นรถคันแรกในโลกที่มี ABS นะครับ ตัว Anti Lock Brake นะครับ ปี 72 เรามีระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติ ซึ่งแต่ก่อนหมายความว่าปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการเรียกหลายชื่อกันแหละ แต่เราอะเรียกว่า ESP คือ Electronic Stability Program นะครับตั้งแต่ปี 91 แล้วก็ปี 95 เนี่ยเราเป็นคนแรกที่ทำระบบไอ้ Satellite Navigator System นะครับ แถมว่าสุดท้ายเนี่ยเรายังมีระบบที่ตั้งแต่ปี 9 กว่าแล้วก็คือระบบที่เราเรียกว่า Pre-Safe ก็คือป้องกันก่อนจะเกิดอุบัติเหตุซะอีก ไม่ว่าจะเป็นการที่เบาะมันปรับขึ้นมาใน position ที่ถูกต้องเข็มขัดดึงกลับก่อนจะเกิดการชนหรืออะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย S Class เนี่ยคือผู้นำในเรื่องของเทคโนโลยียานยนต์มาโดยตลอด แล้วมาปีนี้ ก็ ก่อนจะปีนี้ คืออุปกรณ์ที่เป็นความปลอดภัยอยู่ใน S-Class หมดอะ belt bag ครั้งแรกในโลกก็อยู่ใน S-Class
ใช่
เพราะฉะนั้น คราวนี้ที่ S-Class มาเปิดตัวเนี่ยมันมีอุปกรณ์อะไรที่เป็นความปลอดภัยบ้างก็คือ มันมีถุงลมนิรภัยด้านหลัง คนก็จะบอกบ้าเขามีกันตั้งนานแล้วถุงลมนิรภัยด้านหลังเขามีตั้งนานแล้ว คือที่มีในรถปัจจุบันเนี่ยมีเต็มที่ก็จะเป็น rear เป็นเหมือนเป็น curtain เป็นม่าน
ด้านข้าง
ด้านข้างนึกออกไหมฮะ แต่เนี้ยคือครั้งแรกในโลกที่ เรานั่งอยู่สมมติดอมนั่งหลังเนี่ยแล้วมีรถชนเนี่ยแอร์แบ็กมันจะระเบิดออกมาจากเบาะหน้า คือเหมือนกับแอร์แบ็กลูกคนขับอยู่คนนั่งข้างหน้าเลย คนนั่งซ้ายก็จะมีแอร์แบ็กขึ้นมาเป็นครั้งแรกในโลก นั่นก็คือระบบความปลอดภัยของเจ้า S-Class ตัว
มันฝังอยู่ที่ด้านหลังของเบาะหน้า ตำแหน่ง
ครับ ครับ
ทำได้ยังไงนะเพราะว่าเบาะหน้าเนี่ยมันต้องมีการปรับตามสรีระคนขับเนอะใช่ไหม
ครับ
แล้วเวลามัน จะทำงานเนี่ยมันจะต้องมีเซ็นเซอร์สักอย่างที่ให้อยู่ในตำแหน่งที่ รองรับคนนั่งหลังได้ นี่จะเป็นความไฮเทคของมันนะ
ถูกครับมี ถ้าสถานการณ์โควิดดีขึ้นเราจะชวนพี่ๆสื่อมวลชนไปดูตัวเป็นๆกันนะครับแล้วก็คงไม่ test แอร์แบ็กให้ดูหรอกแต่ว่ามันก็จะมีวิดีโอที่จะอธิบายว่าเอ้ยแล้วถ้าคนขับมันตัวเล็ก หรือคนนั่งหน้าเนี่ยคนขับเนี่ยส่วนใหญ่เวลาผู้โดยสารเนี่ยนั่งหลังซ้ายใช่ไหมคนขับขับขวาเนี่ยโดยส่วนใหญ่เจ้านายมันก็จะเลื่อนเบาะไปหน้าสุด พอเลื่อนเบาะไปหน้าสุดเนี่ยหมายความว่าอ้าวแล้วแอร์แบ็กมันจะออกมาถึงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ
มันมีวิดีโออธิบายอยู่แต่ว่าดอมอธิบายตรงนี้อาจจะยิ่งเดี๋ยวนี้ไปกันใหญ่จะคนจะไม่เข้าใจนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เทคโนโลยีล่าสุดของมันก็คือมันมีแอร์แบ็กระเบิดออกมาป้องกันคุณนะอะไรเงี้ยครับ
เราก่อนจะไป โมเดลที่เราอยู่ในตลาดที่เริ่มขายกันเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยนะครับ ย้อนหลังไปนิดนึงก่อนที่จะมีตัวนี้ก่อนมันเป็นโมเดลตัวไหนแล้วมันจะเริ่มคลี่คลายมาเป็นโมเดลตัวนี้ในลักษณะแบบไหน
หมายความว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราขายรหัส222นะครับก็คือตัวที่คนส่วนใหญ่จะเรียกมันว่ารหัสเบนซ์จะเรียก W
ใช่
22แล้วคือเลขที่3ตัวคือเลข body นะครับ จริงๆแล้วสิ่งที่เคยตอนทำโซเชียลเนี่ยเคยมีคนเข้ามาคอมเมนต์ตอนที่ผมโพสต์ลงไปในโซเชียลของบริษัทนะว่าเฮ้ยเรากำลังจะเปิดตัวรถยนต์ V 222 ก็จะมีแฟนพันธุ์แท้ของ Mercedes-Benz เข้ามาติงว่าเฮ้ยอยู่เป็นแอดมินเนี่ยรหัสของ Mercedes-Benz เนี่ยเขา W 222ไม่ใช่ V ผมก็เฉยๆก็ไม่ไปว่าอะไรเขา ครั้งต่อไปผมก็โพสต์ V อีก คุณคนเดิมเนี่ยเขาก็กลับมาคอมเมนต์อีกจนตอนหลังเราต้องอธิบายว่าในเมืองไทยเนี่ย รถยนต์ S-Class ของเราทุกคันเนี่ยเป็นรหัส V หมดเลยถามว่าเป็นรหัส V หมดเลยก็เพราะว่า V เนี่ยคือรหัสของ Long Wheelbase คือเมืองไทยไม่มี S-Class ที่เป็น Short Wheelbase เพราะฉะนั้นตัวถังเราจะเป็น V 222 นะครับทีนี้ถามถึงเรื่องการทำตลาดเนี่ยก็คือทุกทีเนี่ยเราก็จะมีการทำตลาดของเบนซ์โดยปกติเนี่ยเราก็จะมีเรียกว่าเอาเป็นว่าเฮ้ยเราเอารถ CBU คือรถจากเมืองนอก
ครับ
ทั้งคันเลยแพงหน่อยแต่ว่าเอามาขายขัดตาทับแหละว่าลูกค้าอยากได้ก็ เอามาแล้วกันอย่างเงี้ย รุ่น222ก็คือรุ่นก่อนหน้านี้ ก็ทำแบบนั้นก็คือตอนที่เราเปิดตัว222ตอนแรกเนี่ย เราเปิดที่ราคา 11,400,000 บาทนะครับในรุ่นที่เป็นS 400 S 400 Hybrid นะครับซึ่งเป็นตัว generation แรกของเจ้า222เนี่ยนะครับเปิดตัวกันที่โรงแรมแชงกรีล่า สื่อมวลชนก็ไปกันเยอะแยะพอสมควรก็ตอนกลางคืนก็มีกา ล่าดินเนอร์เลี้ยงกันไป แต่มาปัจจุบันเนี่ยด้วยทีมผู้บริหารปัจจุบันเนี่ยเขามองเห็นว่าศักยภาพของโรงงานประกอบของบริษัทพันธมิตรของเราก็คือธนบุรีประกอบรถยนต์เนี่ย มีศักยภาพที่จะสามารถนำเทคโนโลยีจากเยอรมันเนี่ย มาประกอบได้มาตรฐานแล้วก็รวดเร็วกว่าสมัยก่อนๆเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย S-Class ที่เราเอาเข้ามาคือเราแค่เอาเข้ามาคันเดียวเพื่อเอามาโชว์เปิดตัวเป็นแบบนี้นะ แต่เดือนนี้เดือนกรกฎาคมสิงหาเนี่ยที่ทยอยส่งรถให้ dealer เนี่ย ทุกคันที่เป็น S-Class เนี่ยจะเป็นรถประกอบในประเทศทุกคันทั้งลายที่เป็น Exclusive แล้วก็ AMG ครับก็จะไม่มีการทำที่เรียกว่า CBU Bridging อีกต่อไปสำหรับ S-Class ก็คือเปิดก็คือประกอบในประเทศแล้วก็ขายเลย
ครับ ก็เข้าใจอย่างนี้นะครับว่าตอนนี้เนี่ย ที่ท่านเห็นอยู่ในตลาดราคา9 ล้านกว่าใช่ไหม ขออภัย
ที่เห็นในตลาดตอนนี้ราคา
6
6,000,099
699
รุ่นเก่านะฮะรุ่นที่ยังขายอยู่เนี่ยรุ่นที่ยังไม่ได้เปิดยังคือรุ่น222เนี่ยอยู่ที่ราคามันอยู่ที่699ประมาณนั้นครับ
แล้วทีนี้พอมาเป็นตัวนี้รหัสยังเป็น222หรือ224ตัวนี้ที่เราขาย
223แล้วครับ
เรา
ตอนนี้เป็น V 223แล้วครับ
ก็คือเราจะพูดถึง V 223นะครับตัวนี้เป็น CKD เริ่มต้นจากการที่มันเป็น CKD 100% ไม่ใช่เป็นแบบที่ว่าเป็น CBU มาก่อนแล้วขายมาแป๊บนึงแล้วมาเปลี่ยนเป็น CKD ไม่ใช่นะอันนี้คือมาจากสตาร์ทเลยคือ CKD
รถประกอบในประเทศเลยครับ
ครับผม
ครับผม
ราคาแตกต่างราคานี่ รู้เหมือนว่ามันลดลงเนี่ยเริ่มต้นใช่ไหม
เริ่มต้นเนี่ยมันจะมี2ลายด้วยกันก็จะมีถ้าเรียกภาษาบ้านๆเลยก็คือ 6 ล้าน7กับ7ล้าน2ตัว Exclusive เนี่ยจะเป็นราคา6,690,000ซึ่งก็แต่บ้านเรียก6ล้าน7คุยกันง่ายๆแล้วก็ตัว AMG Premium เนี่ยจะเป็น ราคา7,190,000
ครับ
ซึ่งก็7ล้าน2นะฮะกุ้ง
สองอันนี้ห่างกันประมาณรถเก๋ง ญี่ปุ่นคันหนึ่งเองนะ500,000
ถ้าไม่คิดจะซื้อให้เด็กเลยอย่าไปคิดมาก
<laughs> 500,000ผมว่าแล้วคนต้องตัดสินใจยากนะเพราะว่าดูแล้วมาดูสเปค AMG อ่ะโอ้โห แล้วก็แค่สเกิร์ตก็สวยแล้วอ่ะคือ ตั้งราคาแบบนี้
จริงๆแล้วแต่ชอบนะผมเจอลูกค้าบางคนที่เขาไม่เอา AMG เลยเขาไม่ชอบเขาบอกว่า เขาไม่ได้อยากได้รถเบนซ์ที่ดูสปอร์ต แล้วคือไม่ใช่คนแก่ด้วยนะคือถ้าเป็นคนแก่ผมยังไม่แปลกใจไงเป็นรุ่นแบบคุณพ่อแบบ70แล้วจะ80แล้วเยอะไม่เอา AMG มันแข็งมันกระด้างมันอะไรไม่นี่คือหนุ่มๆเลย เด็กกว่าผมอีกอะแต่เป็นแบบ เป็นผู้บริหารเนี่ยบอกเฮ้ยพี่ผมชอบ ทรงที่มันเป็น exclusive มากกว่ามันดูเป็นรถผู้บริหารจริงๆเนี่ยมันไม่ต้องแบบ เฟี้ยวฟ้าวอะไรขนาดนั้นเขาชอบ แนวนั้นไงก็ปัจเจกแล้วครับแต่ถ้าท่านมีตังค์จะซื้อผมก็ยินดีขายทุกท่านแหละครับรับไปทั้งสองแบบก็ยินดี
เดี๋ยวพูดถึงเทคโนโลยีของอันนี้นิดนึง ที่ในข่าวเนี่ยเราก็ดูข้อมูลเยอะเลยนะครับที่เราเห็นอยู่เพราะว่าคุณดอมเนี่ยก็ให้ข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับรถมี2อย่างที่ผมสนใจนะครับอย่างแรกคือ ว่าอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ในรถแบบ Mercedes-Benz อ่ะ มันพิเศษกว่าคนอื่นยังไงอ่ะ
คือจริงๆเลยเนี่ยรถของเราเนี่ยมีตัวไอ้เหมือนกับ เรียกอะไรเขาเหมือนกับเป็น digital SIM ฝังอยู่ในรถอยู่แล้วนะ E-Class ก็มีอะไรก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันไม่ได้เป็นเรื่องยากแล้วล่ะที่จะมีสัญญาณ Wi-Fi ในรถ นะครับคือมันมีอยู่แล้วมีเป็น มาตรฐานให้อยู่แล้วในรถเพราะว่ารถพวกนี้มันจะ connect กับไอ้ระบบมือถือที่เราเรียกกันว่าไอ้ Mercedes Me Connect เนี่ยก็คือคุณดูสถานะรถได้คุณดู ถ้าเป็นรถ plug-in คุณเปิดแอร์ไว้ได้ติดเครื่องไว้รอได้คุณเปิดล็อกรถได้คุณดูว่ารถจะถึง service เมื่อไหร่รถคุณอยู่ตรงไหนเนี่ยเพราะนั้นไอ้เรื่องที่จะมีอินเทอร์เน็ตในรถเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมว่าไม่ได้ล้ำหน้าแล้วมันก็เริ่มจะเป็นเรื่องปกติที่ ลูกๆหลานๆเราเริ่มจะถวิลหาครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่หลายคนกังวลน่ะจากที่เล่าให้ฟังเนี่ยก็คือเป็นปัญหาของ S-Class ว่า คนมักจะมองว่าถ้าเทคโนโลยีมันเยอะขนาดนี้ ไม่ได้ดูถูกก็ดูถูกแหละพูดจาเป็นคนเลวไปอย่างนั้นนะก็คือ แล้วคนขับรถมันจะรู้เรื่องไหม นั่นคือคำถามที่ลูกค้าคนถามว่า เฮ้ยคุณน้อมรถมันไฮเทคขนาดนี้แล้วเนี่ย
ครับ
แล้วลูกค้าเนี่ยมันได้ลูกค้าเนี่ยรู้เรื่องแหละ แต่ไอ้คนขับผมเนี่ยมันจะขับไอ้ S-Class ใหม่นี่ได้ไหมมันจะพาผมไป ขึ้นเขาลงห้วยตกข้างทางอะไรไหมเพราะมันจะรู้เรื่องไหมว่ามัน ระบบ control อะไรยังไงทั้งหลายแหล่เนี่ย
ครับ
ก็คือเรียนให้ทราบว่าไอ้ปัญหาเนี้ยไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศเรา เพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นเรื่องของการดูถูกคนที่มาเป็นคนรถ ที่เมืองนอกก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเจ้า S-Class ตัวใหม่เนี่ย
ครับ
มันถูกกำหนดให้หน้าจอที่อยู่ตรงคนขับเนี่ย หน้าจอที่อยู่ตรงคนขับเนี่ย แสดงผลหรือว่าทำงานทุกอย่างเนี่ย น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ คือมีสิ่งที่คนขับจำเป็นต้องรู้อะแค่นั้นอะ
ครับ
พอแล้ว คือคุณขับไปได้แล้วว่าเฮ้ยรถไปข้างหน้าความเร็วเท่านี้ รอบเท่านี้น้ำมันมีอะไรเตือนทุกอย่าง เอาที่ basic ที่สุด
ครับ
ให้คนขับเขา concentrate ตรงนั้น ไอ้จอกลางเนี่ยทำไว้เพราะว่า เมืองนอกเนี่ย S-Class บางที ลูกค้าขับเอง เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีจอกลางซึ่งจอกลางเนี่ยจะเป็นตัวที่ control อะไรเยอะ ถ้าคุณขับเองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรคุณก็ control ไป
ครับ
แต่ในกรณีที่อย่างเมืองไทยเนี่ยเบาะหลังเราเนี่ยมันจะมีตัวที่เป็นเหมือนแท็บเล็ตอีกอันหนึ่งที่จะ control ทุกอย่าง นั่นหมายความว่า คุณอยากจะป้อนแผนที่ คุณอยากจะไปที่ไหนเนี่ย คุณสามารถส่งข้อมูลจากไอ้แท็บเล็ตข้างหลังที่มีให้ในรถเนี่ย
ครับ
ไปให้สมชายซึ่งขับรถ ให้คุณได้ ข้างหน้า คือสมชายไม่ต้องมานั่ง
มานั่งหาละ
คีย์แผนที่เองคุณคีย์จากข้างหลังอ่ะแล้วส่งข้อมูลไปข้างหน้าได้
ครับ
ประมาณนั้น ชีวิตก็จะไม่ค่อยสับสนมากแล้วทีนี้
ไอ้ตัวนี้
เราดูเป็นภาษาไทยเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงว่าเฮ้ยมันจะรู้เรื่องกันไหมอย่างเงี้ยง่ายแล้วเริ่มง่ายกับการใช้งานแล้ว
ไอ้ตัวนี้ที่เรียกว่าอะไร MBUX 7 ป่ะ นี่คือ
ใช่ครับ อันนี้คือ MBUX 7 ครับ เป็น generation ที่ 2 ของ MBUX นะครับ
ครับ
แล้วก็โอ้ยระแวงอ่ะเป็นรถที่ผมไปดูวันแรกแล้วผมก็ระแวงเพราะว่า อะไรระแวงคือเราเป็น ไม่ใช่เราผมใช้คำว่าดอมเป็นคนชั่วแล้วกัน คือ มันมีกล้องที่อยู่ในรถพี่กุ้ง มันมีกล้องที่อยู่ในรถ กล้องเนี่ยจะจับอาการทุกอย่างของพี่กุ้ง คือ ถ้าขับไปแล้วคนขับหลับ คือมีอาการคอพับหลับไปอย่างเงี้ย รถมันก็จะนำรถเข้าจอดข้างทาง เพราะมันมีกล้องที่จับอยู่ว่าอ้าวเฮ้ยมึงหลับเนี่ยเป็นไรเปล่าวะแล้วมันก็จะเรียกรถพยาบาลว่าเอ้ยตอนนี้ลูกค้าแย่แล้ว เพราะในรถมันมีดิจิตอลซิมอยู่
ระบบจอดเข้าข้างทางเนี่ยมันทำงานอัตโนมัติถูกต้องไหม
ครับถ้าพี่หลับแต่ไม่แนะนำให้สื่อมวลชน ไปแกล้งทำเป็นหลับแล้วลองว่ารถมันจะเข้าไม่เข้านะครับอันนั้นผมไม่แนะนำเราไว้ไปทำที่สนามช้างไปสถานที่ปิดอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปลองกันก่อนให้น้องลองนิดนึงก่อนนะครับอย่าไปเล่นบนถนนหลวงนะครับ อีกอันหนึ่งที่ถามบอกว่าอ่ะง่ายกว่านั้นอีกก็คือปกติเวลาที่เรา อะไรเราจะปรับกระจกมองข้างเราต้องทำไงเราก็ต้องกดเลือกก่อนใช่ไหมเรากดปุ่มเลือกไปกดปุ๊บว่าเอ้ยตกลงแล้วเราจะปรับกระจกขวาแล้วเราก็เอามือปรับกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กของเรา
ใช่
เราจะปรับซ้ายแล้วก็กดเลือกกระจกซ้ายณปัจจุบันเนี้ยพี่แค่หันไปมองกระจกขวาแล้วพี่ปรับมันก็จะปรับขวาถ้าพี่หันไปมองกระจกซ้าย มันก็จะปรับซ้าย
คือ control ด้วย ใบหน้าเรา
ที่มันดูว่าพี่มองกระจกขวาอยู่เพราะฉะนั้นพี่ก็ต้องการปรับกระจกขวา
โอเค อันนี้ดีนะ ก็คือ
หรือ ปกติเนี่ย รถญี่ปุ่นเขาก็มีแหละถ้าเราถอยหลังม่านหลังมันจะลงถูกไหมฮะ ถ้าเราถอยหลังม่านหลังจะลงเลยอ่ะอันนั้นก็เป็นเรื่องปกติรถญี่ปุ่นก็มีเยอะแยะมีมาตั้งนานแล้วของเบนซ์เนี่ยมันมีนอกจากมันมีม่านหลังมันก็มีม่านข้างด้วย ม่านที่บังข้างๆใช่ไหม ทีเนี้ยไอ้หน้าจอที่พี่เห็นใหญ่ๆเนี่ยถ้า สายตาพี่ มองที่หน้าจอ
ครับ
ทุกอย่างก็ปกติพี่ก็ดูการถอยจากตรงหน้าจอแต่ถ้าพี่เป็นคนโบราณหรือดอมเป็นคนโบราณประเภทที่เวลาถอยหลังแล้วแม่งเป็นโรคจะต้องเอามือไปโอบเบาะ ไปมอง
ใช่เขาเรียก
ถ้าเป็นคนโบราณทรงนี้พี่หันไปมองอ่ะ
ครับ
มันก็จะดีเทคว่าพี่หันไปมองมันก็จะลดม่านกระจกด้านข้างลงให้พี่ เพราะพี่หันไปมองทั้งตัว
อ่ะแล้วถ้าเกิดว่า
คือกลับมาถามว่า
เฉพาะเกียร์ถอยอย่างเดียว
ว่าดอมเป็นคนเลวแล้วน่ากลัวผมก็ถึงต้องถามว่าเฮ้ยเดี๋ยวแล้วถ้าเกิดรถมันมีเหตุเกิดอะไรทั้งหลายแหละไอ้กล้องเนี่ยมันบันทึกภาพไปด้วยไว้ไม่วะว่ากูไปกับใคร
<laughs> สรุปมันทำหรือเปล่า
สรุปว่ากล้องตัวนี้ไม่บันทึกภาพนะครับคุณผู้ชมที่อาจจะมีพฤติกรรมไม่น่ารักแบบผมเนี่ยไม่ต้องห่วงว่ามันจะบันทึกภาพมันเป็นกล้องซึ่งเป็นกล้องเหมือนกับเป็นกล้องทึบอะกล้องสีดำอะต้องไปดูในรถมันจะไม่ได้เป็นเลนส์ใสๆเป็นจองั้นแต่ว่า มันจะเห็นแค่เค้าโครง แล้วมันจะ detect จากโครงของคุณอะคือจะไม่ได้เห็นว่าเป็นหน้าในดอม แต่จะเห็นว่าเป็นมนุษย์ คอตกอยู่หันซ้ายหันขวาแต่มันจะไม่เห็นว่าในดอมไปกับ นางสมศรีหรืออะไรเงี้ยไม่เห็นอย่างนั้นไม่เห็นเพราะนั้นไม่ต้องกังวล
มันฉลาดนะมันเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อย
รถ flagship ของบริษัทเอามาคุยกันซะตลกเสียราคากันหมดเลย
แต่ก็ข้อมูลอย่างนี้นะครับมันยังไม่มีใครคุยให้เราฟังหรอกครับเวลาใช้จริงมันต้องแบบนี้แหละจริงว่าเวลาใช้จริงเราก็ต้องรู้ว่ากล้องมันทำงานแบบไหนแล้วว่ามันมีความสามารถพิเศษ ขนาดไหนนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยจะปรับกระจกข้างมอง แล้วยังไงต่อก็ไม่ไหลก็ไปทำแบบเดิมอีกก็คือ switch on แล้วก็โยกโยกโยกแบบนี้ ก็เสียดายตังค์ที่ซื้อมานะครับ เสียดาย
มันทำได้หลายอย่างนะพี่เพียงแต่ว่าหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยโถเอ้ยเบนซ์เอาเข้ามาตัดสเปคตัดอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยคืออันเนี้ยไม่ได้มาแก้ตัวคือถามว่าไม่ได้ตัดสเปคหรอกแต่มันมีบางสเปคซึ่งในรถล็อตแรกที่เขาจะให้ ต่างชาติก็คืออย่างเราอย่างเงี้ยอย่างประเทศไทยหรือจีนหรือทั้งหลายแหล่เนี่ย เอาไปประกอบเนี่ยไอ้สเปคบางอย่างเนี่ยมันไม่มี มันยังไม่มีให้รถที่ประกอบนอกเยอรมันมี
ครับ
เช่นที่คนถามหาไม่รู้จะเอาไปทำไมเหมือนกันไอ้ digital light digital light ที่แบบพอส่องไปแล้วมันเป็นเครื่องหมายตกใจเป็นรูปหัวใจได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ เคย
ที่เห็นในโฆษณาที่เป็นเครื่องหมายตกใจเป็นคนข้ามถนนเป็นทางม้าลายอะไรอย่างเงี้ยที่เป็น พี่ครับเอามาไว้ทำไมครับ S Class ถามจริง เอาไว้โชว์ก็ตัวเองก็ไม่ได้ขับเองอยู่ดี นะ ก็อันนี้คือเป็น option ซึ่งมันยังไม่ได้มีจำหน่ายทั่วโลก
ครับ
เพราะฉะนั้นถามว่าเราจะเอาเข้ามาไหมเราก็คิดอยู่ว่าไม่เราคงไม่เอาเข้ามาเพราะฉะนั้นไม่ต้องรอฮะเพราะเราคงไม่ได้เอาเข้ามาแน่ๆ ครับผม
คำถามหนักๆนิดนึงปีหนึ่งที่ผ่านมา S-Class ขายได้มากน้อยแค่ไหนครับในเมืองไทยตลาดพวกนี้
โอ้โห S-Class ถ้าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยคือโดยกฎกติกามารยาทของบริษัทเนี่ยเราบอกไม่ได้หรอกว่าเป็น S-Class ขายได้เท่าไหร่ เอาเป็นว่า ปีหลังๆเนี่ย S-Class ก็จะขายได้น้อยลงซึ่งมันเป็นปกติอยู่แล้วครับก็ Product Life Cycle พี่กุ้งก็รู้อยู่ว่ารถยุโรปมัน7ปี ในปีแรกที่ออกเนี่ย S-Class มันก็จะขายได้แบบปี300คันอะไรเงี้ยเพราะคนอยากได้มากพอมาปลายรุ่นเนี่ยมันไม่มีคนคือรถพอรถ segment เนี่ย มันไม่ค่อยน้อยแหละคือมันเป็นคนละ target กันเลยก็คือคนที่จะมาซื้อตอนท้ายรุ่นเนี่ยก็จะน้อยแหละ ก็เป็นธรรมดาของรถ Luxury Segment แต่ถามว่าในส่วนแบ่งตลาดเนี่ยเรียกว่า เราขายปีละหมื่นกว่าคันเนี่ย S-Class ก็มีแตะพันนะครับ
อันนี้หนึ่งเมื่อกี้ผมลืมถามไปสรุปตัวนี้เป็น Model Change Facelift หรือว่าเป็นอะไรนะ
Model Change เลยครับ
Model Change นะ
เปลี่ยนรหัสตัวถังเลยครับจาก222เป็น223เลยครับ
พอเห็นบางคนเขียนเป็น Facelift ในบางข่าวก็งงๆอยู่จริงๆก็คือเขาเป็น Model Change
อาจจะเป็นเพราะเราไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอกันก็เลยอาจจะข้อมูลที่คลาดเคลื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็น All New นะต้องเรียกว่า All New นะครับเป็นสิ่งที่มาเต็มๆ
ปัญหาของเบนซ์ตอนนี้คือเดี๋ยวนี้คือเขาพยายามตัดความเยินเยอะของการตลาดออก สมัยก่อนถ้าพี่กุ้ง จำได้เนี่ยเวลาเราเปิดตัวรถใหม่เนี่ยเราจะเรียกว่า the new ใช่ไหมฮะ แล้วถ้า facelift เนี่ยเราจะใช้คำว่า the new generation นะฮะก็จะชัดเจนคนก็จะรู้ว่าอ๋อถ้าเป็น new generation เนี่ยแปลว่ามันแค่ facelift เว้ย
ครับ
มันเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงก็ตรง E-Class ที่พอเป็น facelift แล้วมันดันเรียก the new เลยเพราะว่ามันเปลี่ยนเยอะมาก ไอ้จากไฟแยกกลายเป็นไฟที่มี LED คู่ตั้งแต่รุ่น 212นะครับก่อนโมเดล E-Class ตอนนี้เพราะฉะนั้นเบนซ์ตอนนี้ก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็น model change หรือจะเป็น เป็น Facelift เนี่ยเราก็จะเรียกว่า The New หมด ก็จะสับสนนิดนึงแต่ว่าก็พอจะเดาได้นะครับแต่อย่าง E-Class เนี้ยมันก็เปลี่ยนเยอะเหมือนกันนะไฟหน้าก็หายไปเลยไฟท้ายก็เปลี่ยนไปเลยมันก็ดูแปลกไปเลยอะไรเงี้ยแต่นั้นเป็น Facelift แต่ S-Class เนี่ยคือ model change เลยนะครับเป็นศัพท์ที่สื่อมวลชนจะเรียกว่า The All New เลยครับ
ครับ เอาล่ะครับก็พอทำความรู้จัก S-Class โฉมใหม่นะครับท่านผู้ชมก็รอถ้าเกิดใครยังตัดสินใจอยู่นะคือตัดสินใจว่าจะเอา รถเก๋ง500,000 คันเก็บไว้ให้ใครสักคนหนึ่งแล้วไปเล่นตัว ล่างนะครับหรือว่าจะไปเล่นตัว AMG ก็ตัดสินใจเอาจริงๆแล้วMercedes-Benz S-Class นั้นอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเป็น ราชาของรถซาลูนจริงๆนะครับเขามีประวัติยาวนานมากมี เรียกว่าบันทึกอยู่ใน ประวัติศาสตร์ยานยนต์ของโลกเลยนะครับว่าเขาทำอะไรมาบ้างในที่ผ่านมาแล้วก็ทุกครั้งที่เปิดตัวใหม่ก็ไม่เคยผิดหวังสำหรับคนที่รอคอยสิ่งที่ ถูกสร้างสรรค์มาใหม่ๆในรถยนต์แบบนี้นะครับ ท้ายนี้ขอบคุณนะครับคุณพี่อัดนะครับอัชฌ์ บุณยประสิทธิ์นะครับผู้จัดการทั่วไปฝ่ายการตลาดและสื่อสารองค์กรนะครับ Mercedes-Benz ประเทศไทยที่ให้ข้อมูลเกี่ยวข้องกับ S-Class โฉมใหม่กับเราครับขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับพี่กุ้งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ